สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี ทุกท่านที่เข้ามาชมรายการในช่องสวนพอดีวิถีเกษตรนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาย้ายก้าผักหวานนะครับ คือเราเพาะเม็ดผักหวานไว้ตั้งแต่ วันที่สองนะครับเราเพาะแบบควบแน่น แล้ววันนี้วันที่สิบนะครับ สิบพฤษภา เราจะย้ายลงถุงชำนะครับเป็นถุงเพาะนะครับ แล้วก็ ย้ายลงถุงเพาะกับพืชพี่เลี้ยงนะครับ สิ่งที่เราจะเตรียมมาก็คือ น้ำนะครับ น้ำเปล่าใส่ถังมาได้นะครับ น้ำเปล่าเราเตรียมใส่ถังมาก็คือ การย้ายก้าเนี่ย ถ้าเกิดรากเขาโดนอากาศนานๆเนี่ยรากจะเหลืองนะครับจะทำให้ ต้นกล้าผักหวานเนี่ย เจริญเติบโตได้ช้านะครับ เราก็เลยต้องเตรียมน้ำมาแล้วก็เพื่อลดแรงกระแทกนะครับระหว่างการย้ายก้านะครับ แล้วก็ ต่อไปก็คือการเตรียมถุงเพาะนะครับถุงเพาะเราก็เตรียมมา เป็นถุง ขนาดสองคูณหกนะครับคือ เราจะเพาะใส่ถุงสองคูณหกแล้วก็รีบปลูกนะครับ แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่เป็นการเพาะ ฝากกับพืชพี่เลี้ยงไปเลยนะครับเป็น ก้าไม้แดงนะครับเราเพิ่งเพาะปีนี้เหมือนกัน นะครับ ครับเรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยครับก็คือเราจะเปิดดู เมล็ดที่เรา เพาะแบบควบแน่นนะครับ คือเราทำมาตั้งแต่วันที่สองพฤษภาแล้วนะครับ เดี๋ยวเปิดดูกันเลย เมื่อเราเปิด ถุงที่เราทำการควบแน่นนะครับแล้วก็จะเห็นสภาพ อย่างนี้แหละครับก็คือ เมล็ดผักหวานป่า เมล็ดที่งอกแล้วเนี่ย ก็คือจะแตกนะครับ ส่วนเมล็ดที่เสียนี่ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆตัวนี้นะครับก็คือ จะเป็นการติดเชื้อรา นะครับ ตัวนี้ด้วยครับ นี่ก็คือติดเชื้อรานะครับคือ ตอนเราเพาะเนี่ยเราสังเกตเห็นว่า บางบางเม็ดนะครับ ก็คือกะลาเขาแตกนะครับตัวที่กะลาแตกเนี่ยส่วนใหญ่จะเน่าเสียนะครับ แล้วทีนี้เราก็ มา แค่เม็ด ไปลงถุงเพาะกันเลยครับ นี่นะครับ ดูรากเขา ลักษณะราก นะครับ ดูรากเขาลักษณะรากเนี่ยจะยังไม่ยาวเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นผักหวานป่าที่เป็นการเพาะเมล็ดสดเนี่ย รากจะยาวกว่านี้มากนะครับ ก็คือนี่ก็คือ อ่าเรานับ แปดเก้า วันแล้วนะครับก็คือ สามารถที่จะ ใส่ถุงได้เลยนะครับตัวนี้ ครับ นี่คือลักษณะของเม็ดที่มีรากงอกแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะ นำไปลงถุง ชำไปเลย นะครับ ในขั้นตอนการลงถุงชำเนี่ยคือเราเตรียม ถุง ถุงสำหรับเพาะกล้าไม้นะครับเราเตรียมไว้แล้วแล้วก็เราใส่ดิน รดน้ำแล้วก็เจาะรูไว้รอเลยนะครับ ก็คือเราเจาะรูให้ ลึกกว่ารากผักหวานนะครับ ก็คือขั้นตอนนี้ก็คือทำง่ายๆนะครับ เราก็จะเริ่มทำ ก็คือนำเม็ดผักหวานเนี่ย จิ้มลงถุงนะครับ นี่ก็เป็นขั้นตอนที่เรา นำเมล็ดผักหวาน จิ้มลงถุงเพาะเรียบร้อยนะครับ ครับ อ่าผักหวานป่าเนี่ย หลังจากนี้ไปอีกหนึ่งเดือนนะครับหนึ่งเดือนเนี่ยเราจะยังไม่เห็นต้นยังไม่มีต้นไม่มีใบนะครับคือไม่มีใบเลย คือการพัฒนาตัวของ ผักหวานป่าเนี่ย เดือนแรกเนี่ยจะพัฒนาไปในส่วนรากมากกว่านะครับ แล้วก็เข้าสู่เดือนที่สองเนี่ย เมล็ดจะหลุดนะครับเมล็ดจะหลุดแล้วเขา ก็จะสร้างยอดสร้างใบขึ้นมานะครับ คือช่วงนี้เรารดน้ำปกติธรรมดาแต่เราจะยังไม่เห็นต้นนะครับ ส่วนอีกอวิธีหนึ่งเราไปฝากกับพืชพี่เลี้ยงนะครับพืชพี่เลี้ยงก็คือวันนี้เราเตรียมไม้แดงนะครับคือไม้แดงเนี่ย เป็นพืชพี่เลี้ยงที่ค่อนข้างจะดีนะครับก็คือเราปลูกผักหวานป่า เราได้ผักหวานป่าได้ ไม้เนื้อแข็งคู่กันนะครับคือตัวนี้ประโยชน์สองต่อ นะครับก็คือจะ ชำในลักษณะเดียวกัน แต่เราจะเจาะรูให้ห่างจาก เง่าของพืชพี่เลี้ยงเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนนะครับ หนึ่งถึงสอง เซนก็เราทำเลยครับ เราก็จะเอาไว้ข้างๆกันเลยนะครับเวลาไปปลูกเนี่ย เราก็จะได้ปลูกไปพร้อมกันเลยนะครับ พอเราเจาะเสร็จเราก็จะ ใช้เมล็ดผักหวานเนี่ยนะครับเหน็บไปเลยนะครับ เหน็บฝากพืชพี่เลี้ยงไปเลยนะครับ นี่ก็คือ ลักษณะการ เพาะผักหวานคู่กับพืชพี่เลี้ยงนะครับ ก็คือคู่กับไม้แดง เพราะว่าตัวผมเองนี่เคย เพาะผักหวานคู่กับไม้แดงแล้วก็ปลูกนะครับ ดูลักษณะการเจริญเติบโตเนี่ยค่อนข้างจะเร็ว นะครับ ได้ผลค่อนข้างจะดี ก็เลยปีนี้เราก็เลยทำเพื่อที่จะปลูกในสวนนะครับ อ่าเดี๋ยวต่อไปเราจะพาไปดูนะครับ ต้นที่เราปลูกไว้แล้วนะครับ เกือบเกือบสองปีแล้วนะครับ คือผักหวานกับไม้แดงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยครับผม นี่ก็คือผักหวานป่าที่เราปลูกคู่กับไม้แดงนะครับ ก็คือ การเจริญเติบโตค่อนข้างจะดีนะครับต้นนี้ ถ้านับไปแล้วนี่ อายุก็ ยี่สิบเอ็ด เดือนนะครับ คือยังไม่ถึงสองปี ความสูงก็หกสิบกว่าเซนแล้วนะครับ ตัวนี้ ก็คือเขาสูงได้หกสิบกว่าเซนแล้ว คือลักษณะการเจริญเติบโตเนี่ย ค่อนข้างจะดีนะครับ วิธีนี้ นี่คือเงาเงาก็โตแล้วครับ โตขนาดนิ้วมือแล้วนะครับ นี่ก็คือ ผักหวานที่ยังไม่ถึงสองปีนะครับ ครับสำหรับใครที่อยากจะปลูกผักหวานป่า มองหาพืชพี่เลี้ยงก็ไม้แดงก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ค่อนข้างจะ ให้ผลดีนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีนะครับ